สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักและเคารพเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยเลยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้เนาะสาวหล้าน้อยก็พา เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะมาหาสาวโสดหน้าใหม่ทุกคนเลยซึ่งสาวโสดผู้นี้ก็เป็นผู้จบผู้งามเนาะทุกคนเนาะโดยแต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้เด้อทุกคนเด้อก็มาเป็นครั้งแรกเนาะก็มีแต่ว่าสิชวน เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเข้าไปโอบไปร่วมนำกันทุกคนเลยสาวโสดผู้นี้สิเป็นจั่งใดเนาะโดยก่อนอื่นก็ขอฝาก เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดย
สบายด
สบายดี
<laughs> สบายดีทางสาวโสดเราเนาะ
โดย
อ่าก่อนอื่นทางเอื้อยก็สิขออนุญาตถามมีชื่อว่าแนวใดน้อ
ชื่อน้องน้ำฝนเนาะ
น้องน้ำฝน
โดย
แม่น
อืมมีอายุจักปีน้องล่ะ
อั่น สิบแปดปีเนาะ
สิบแปดปี
โดย
โดย
อาโดยโดยอาดะโสดบ่ปัจจุบันนี้
โสดเนาะ โสดสนิทเลย
<laughs> เอ
โดยแม่นบ่
อเต๊อะ
แม่น
<laughs> โสดสนิทเลยอืมอ่าทางเอื้อยสิขออนุญาตถามก่อนเนาะคือทางน้องน้ำฝนนี่เรียนจบแล้วบ่
อืม โดย
เรียนจบแต่ ม. สี่ เนาะ
โดย
อืมอืมจบ ม. สี่
แม่น
ออกมาแล้วอ่าได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่น้องล่ะ
แม่น เฮ็ดเวียกเนาะ
เฮ็ดเวียกหยังน้อ
เฮ็ดเวียกขายเครื่องอยู่ตลาดเนาะ
อืมอือๆ
แต่มื้อนี้น่ะไม่ไปบ่
แม่น มื้อนี้พักเวียกเนาะ
โดยโดยอ่าได้ค่าแรงเท่าใดน้องล่ะ
อั่น ได้เดือนละสองล้านเนาะ แต่ว่าเดือนนี้เฮ็ดแล้วขาดดุโพด
อืมอือ
แล้วก็กับเพิ่นพักเวียกให้นำเนาะ แล้วเพิ่นเอา
โดย
ขึ้นไปเอาเครื่องอยู่เวียดแล้วก็ได้เดือนนี้ได้แต่เจ็ดแสนปลายเนาะ
อืมอือๆ
หาก็เริ่มต้นบ่
แม่น
อืม
โดยโดยก็ได้เจ็ดแสนปลาย
แม่น
อา
แต่มื้อเลิกไปเวะนี่นะ
ก็ประมาณอาทิตย์หน้าเนาะ เพิ่นบอกมื้อใดก็ไปมื้อนั้นแหละ
อืม
โดยโดยอันนี้คือเพิ่นพักให้เนาะ
ก็
แม่น
โดย
เออเออๆ
ก็ได้พักผ่อนยาว
แม่น
<laughs> บ่อนเฮ็ดงานก็โอเคอยู่บ่น้องล่ะ
โอเคเนาะ
อืมอือๆแบบว่าเจ้านายเพิ่นก็ใจดีอยู่บ่
แม่น ใจดี
โดยไผติดต่องานให้
พ่อเฒ่าเนาะ
อ๋อ
อืม
เออๆโดยโดยคือทางเอื้อยสิขออนุญาตถามเนาะอ่าทางน้องเนาะอ่าน้องน้ำฝนนี่มีมีอ้ายมีเอื้อยอยู่บ่น้องล่ะ
บ่มี มีแต่น้องเนาะ มีแต่น้องผู้ชายคนหนึ่ง
โดย
อืมน้องน้ำฝนเป็นลูกสาวกก
แม่น
โอ้โดยโดยอ่าในเรือนน่ะอยู่กันจักคนน้องล่ะ
ก็ประมาณห้าหกคนเนาะ
อืมอือๆมีมีพ่อมีแม่บ่
มีแต่แม่เนาะ พ่อกับแม่ปะกันแต่โดนแล้ว
โอ้เออๆโดยโดยคือทางน้องน้ำฝนนี่อยู่นำแม่
แม่น อยู่นำแม่ อยู่นำแม่เฒ่านำพ่อเฒ่าเนาะ
โดย
อยู่ครบ โดย
<chuckles> คือเพิ่นแยกทางกันแต่โดนแล้วบ่
แม่น แต่น้องยังน้อย
อืม ก็หลายปีแล้วเนาะ คือทางแม่เพิ่นก็บ่ได้มี
แม่น
อ่า ครอบครัวใหม่บ่
บ่มี
อืม โดย ๆ ๆ อะ ปัจจุบันนี้ก็เลยออกมาเปิดใจเนาะ
แม่น
อยากมีคนโอ้คนลมบ่
ก็อยากมีอยู่เนาะ
<chuckles>
โดย
เอ
อันถ้าเพิ่นล่มนี่ล่มทางเลยนั่นน่ะ
อ
ก็ลมทาง ทางใดก็ได้เนาะ
<chuckles>
โดยโดย
เออ ได้เบิดเนาะ
แม่น
เออ อยากได้อายุจักปีบัดนี้น้องหล้า
ก็มัก มักสามสิบขึ้นไปเนาะ
อืม มักสามสิบขึ้นไป
แม่น
โดย
เออ เป็นแนวใดคือว่ามักอายุหลายกว่าตัวเอง
แบบว่ามักรุ่นอ้ายเนาะ รุ่นใหญ่เนาะ
เออ
อืม
<laughs>
<chuckles>
รุ่นน้อยมีเอาบ่
เออ
มักรุ่นใหญ่เนาะ
อื
โดย ๆคือแบบว่ามักรุ่นใหญ่นี่แบบ
ม
อ่า คิดว่าเพิ่นสิรักสิแพงเบิ่งแยงเราได้ซี้บ่
แม่นเนาะแบบว่าเพิ่น
อื
อืม
ใหญ่แล้วเพิ่นก็แบบคงสิแบบมีหน้าที่การงานเนาะ
ม โด
โดย
มีเวียกที่มั่นคงเนาะ
ยๆ
ค่ะ
อื
ที่สามารถเบิ่งแยงน้องได้ก็เลยมักแบบนี้
ม โดย ๆ มักไปแนวนี้เนาะ
แม่น
โดยโดย
แล้วเรื่องนิสัยใจคอเพิ่นเดะน้องหล้า
ก็มักแบบว่าคนจริงจังเนาะ ขอแต่เพียงจริงจังกับน้อง
โดย
สัตย์ซื่อส่ำนี้ก็พอแล้ว
อื
โดย โดย <chuckles> พอแต่มีขี้โต๊ะเนาะ
ม <chuckles>
แม่น
โดย
โดย แล้วเรื่องหน้าตาเพิ่นเดะ
คันเรื่องหน้าตาก็แบบใดได้เบิดเนาะ ขอเพียงจริงจังเนาะ
เอ
โดย
อ บ่ได้ติบ่ได้หยังเนาะ ย้านว่าเอารูปหล่ออิหยังประมาณนี้
บ่ อือ บ่เนาะ
โดย <chuckles>
เออ โดย ๆ คือ อ่า ลมได้เบิดเนาะ เรื่องอายุก็สามสิบขึ้นไป
แม่น
โดย อ่า แล้วทางน้องน้ำฝนนี่อยากใช้เวลา อ่า โอ้ลมกับเพิ่นนี่ประมาณจักเดือนน้องหล้า
ก็ลมไปจนรู้ใจกันพู้นแหละเนาะ ก็บ่รู้ว่าจักเดือนก็ลมไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
อื มอือๆโดย
โดย โดย ย้านว่าลมแบบว่าปีหนึ่งบ่ เจ็ดแปดเดือนนี่นะ
แบบว่าอ่า ลม อ่า ประมาณจักเดือนจั่งสิแบบว่าสิขึ้นสถานะคบหาเป็นแฟนแบบนี้น้องหล้า
ก็
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> ยังบ่รู้เนาะ
<chuckles>
<laughs>
เออ ต้องลมกันไปก่อนเนาะ
แม่น
อ่าสิเป็นจั่งใดก็เรายังบอกบ่ได้เนาะ
โดยโดย
แม่น
ลมแล้วสองสามมื้อ
เออโดย ๆ
<chuckles> คบหา
<chuckles>
เสียสนานทางคบหา
เออ
โดย
โดย คันสมมุติว่ามีคนที่แบบว่า อ่า จริงใจเนาะ ซื่อสัตย์ พร้อมแบบว่าสิสร้างครอบครัวเลยนี่ น้องน้ำฝนพร้อมอยู่บ่
<laughs> ก็ถ้าแบบว่ารู้ใจกันแล้วแบบปรับความเข้าใจกันได้แบบไปนำกันได้ก็พร้อมเนาะ
เออ
โดย
เออ ๆ พร้อมเลยเนาะ
แม่น
โดย
โดย ๆ อืม แล้ว อ่า ทางน้องน้ำฝนนี่อยากให้เพิ่นมาอยู่นำหรือว่าไปอยู่นำเพิ่น
ก็ <laughs> แบบนี้ก็น่ายังบ่รู้ คันแบบว่าอยู่ทางนี้มันยากก็แบบว่าบ่อนใดที่แบบหาเงินสะดวกสบายก็อยากไปอยู่บ่อนนั้นเนาะบ่อนที่
อื
โดย โดย
หาเงินนำกันได้สบายก็สิไปอยู่บ่อนนั้น
ม อือ
โดยก็เพิ่นหาเงินเนาะ
โดย ๆ ๆ
เพราะว่าอยู่ทางเพิ่นก็มีงาน มีงานเฮ็ดอยู่เนาะ
แม่น
โดย
อืมอือ
ก็ต้องเลือกทาง
ๆ
เลือกทางที่หาเงินสะดวกสบายเนาะ
โดย โดย
โดย
แม่นทางนี้ก็คอยมาจอบเอาเนาะ
ๆ
แม่น
โดย
อืม อือ ๆ คือได้เบิดเนาะ
โดยโดย
อ่าเว้าง่ายง่ายเนาะน้องหล้า บ่ยุ่งยากในการแบบว่า อ่า บ่ต้องมาผิดมาเดียวกันเนาะว่า เออ เจ้าต้องมาอยู่พี้
ทางนั้นคือ โดย โดย
<chuckles>
เพราะว่าทางน้องก็อยากไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดงานเนาะ
เออ
แล้วก็พอดีไปอยู่ทางนำเพิ่นเลยหั้นนะ
โดย
คันถ้าเพิ่นอยากให้ไปอยู่เนาะ
แม่น
ถ้าเพิ่นอยากมาอยู่ทางพี่ก็ตามเพิ่น
อืม
เนาะ
โดย
<chuckles> แล้วทางแม่ทางหยังนี่รู้อยู่บ่ อ่า ทางน้องออกมาเปิดใจน้องหล้า
รู้เนาะ
อืมเพิ่นก็อ่า
ก็บอกเพิ่นแล้ว
บ่ได้ว่าหยังบ่
แม่น บ่ได้ว่าหยัง
อา เออ ๆ โดย ๆ ก็คือสิแบบว่าอยากให้ลูกสาวมีคนโอ้คนลมเนาะ
แม่น
เผื่อว่า
โดย
อ่า ในอนาคตเนาะ
แม่น
อ่า สิได้พึ่งพาอาศัยกันได้ <chuckles> อา คือสมมุติว่าเพิ่นแบบ อ่า หนุ่มต่างประเทศนี่ลมได้บ่น้องหล้า
ได้เนาะ
<laughs> จะได้ค่ะ
<laughs>
ยังเข้าใจภาษาอยู่บ่
<laughs> บ่
อ่าบางทีเพิ่นก็อาจสิเป็นหนุ่มไทยเนาะ
<laughs> โดย
หรือไม่ก็หนุ่มลาวนี่เดะ
โดย
เพิ่นก็อาจ
แต่ว่าเพิ่นไปอยู่พู้นเนาะ
อื
โดย โดย
ม ๆ ๆ โดย ๆ อะ มื้อนี้กินข้าวเช้าแล้ว
กินแล้วเนาะ
อืม ได้หยังได้กินเนาะ
กินทอดไข่
<laughs>
เฮ็ดเองบ่
โดยคือแบบว่าหุ่นน้อยน้อยเนาะ อืม น้ำหนักจักโลน้องหล้า
โดย
ประมาณสี่สิบห้า
อืม อือ ๆ สี่สิบห้าโล
แม่น
ถือว่าโตน้อยเนาะ อา
โดย
<chuckles> อายุสิบแปดปี กำลัง อ่า เป็นผู้สาวขึ้นใหม่
โดย แต่ว่าทางน้องเพิ่นก็ตัวน้อยเนาะ คิงบางหางน้อยเบิ่งก็เบิ่งได้เลยก็ยังสิคือเด็กน้อยอยู่ <laughs> โดย
โดย <chuckles>
จักหน่อยเพิ่นสิว่า อั่น โอ๊ย อายุสิบสี่สิบห้าก็มาเปิดใจก็มีแม่นเด้อ น้องก็อายุสิบแปดปีแล้วเนาะ แต่เพิ่นคิงบางหางน้อย
โดยโดย
แม่น
<laughs> เป็นคนผู้น้อย <laughs> โดย
โดย <chuckles> คือแบบว่า อ่า ทางน้องน้ำฝนนี่มักไปลิ้นไปเที่ยวอยู่บ่น้องหล้า
ก็บ่ได้สู้ไปเนาะ
โดย
อืม อือ ค่ำมาก็นอนแบบนี้
แม่น
อา
ไป คันไปก็ไปแต่กลางวัน ไปหน่อยหนึ่งแล้วก็มา กลางคืนนี่บ่ได้เคยไปเล่นไสเลย
โดยโดย
โดยๆ ๆ เออ เออ ๆ คือแบบว่าบ่มักไปบ่ หรือว่าทางแม่บ่ให้ไป
ก็น้องเองก็ส่วนตัวน้องเองก็บ่มักไปปานใด
อืม อือ ๆ โดย ๆ ๆ คือแบบว่ามาแต่เวียกก็อยากพักผ่อนซี้บ่
แม่นเนาะ มาแต่เวียกก็เฮ็ด
อา
เวียกช่วยครอบครัวแล้วก็พักผ่อน
โดย ๆไปเฮ็ดเวียกนี่โดนแล้วบ่น้องหล้า
โดย
ก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกก็ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
อืม อือ ๆ ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
แม่น
อืม
อา
โดย โดย
คือแบบว่ากินอยู่นำเพิ่นบ่
บ่ ถือข้าวไปกินเอง
อา เออ ๆ คือคิดว่า อ่า เงินเดือนส่ำนี้น่ะ คิดว่าพอบ่น้องหล้า
ก็
<chuckles>
<laughs> บ่ค่อยพอใช้ปานใดเนาะ เพราะว่าได้เงินเดือนแล้วน้องก็มาปันแม่นำเนาะ ปันแม่ปันแม่เฒ่านำ
อา โดย ๆ คือเงินนี่แบ่งออกหลายส่วนเนาะ
แม่น
โดย
อืม อือ ๆ ค่าใช้จ่ายในครอบครัวอีกเนาะ
แม่น
พอเฮือทั้งแม่แล้วเฮือทั้งแม่เฒ่านำเนาะ
โดย
แม่น
โดย โดย
อืม อือ ๆ ทางแม่น้องนี่อายุจักปีน้องหล้า
แม่น้องประมาณสามสิบสี่
อ๋อ
โดย
เออ เพิ่นก็ยังบ่ถึงขั้นว่าเฒ่าเนาะ อา
โดย ส่ำนั้นเนาะ
โดย ๆ อา ทางน้องก็คือไปเฮ็ดเวียกผู้เดียวเนาะ เออน้องชายเดะสะ
แม่น
อายุจักปี
น้องชาย สิบสองปี
อืม อือ ๆ ๆ ยังน้อยอยู่เนาะเพิ่
โดย
แม่น
นก็ได้ร่ำได้เรียนอยู่บ่
ได้เรียน ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ ม. หนึ่ง เนาะ
อื
อื
ม
ม อือ
ก็นึกว่าอยู่ ป. ห้า แล้วเบิ่งยังน้อยอยู่ <laughs> โดย
<chuckles> โดย ๆ คือแบบว่าน้องน้ำฝนนี่ อ่า บ่อยากเรียนต่อแหน่บ่น้องหล้า
ก็คันมีผู้สนับสนุนก็คิดอยากเรียนต่ออยู่เนาะ เพราะว่าออกมาก็คิดเสียดายอยู่หน่อยหนึ่ง
อื ม
โดย
อา
คิดเสียดาย ก็บางเทื่อเห็นหมู่เรียนก็รู้สึกแบบท้อใจที่ตัวเองบ่ได้เรียนหั้นนะ
อาๆ โด
โดย
ย ๆ ๆ คือแบบว่าสาเหตุที่บ่ได้เรียนนี่ อ่า ทางแม่ส่งบ่ไหวบ่น้องหล้า
ก็แม่ส่งบ่ไหวก็แม่นเนาะ
อื
โดย โดย
ม โดย ๆ ค่าใช้จ่ายมันหลายบ่
แม่น
อา
อันไปการที่ไปเรียนนี่ขี่รถใหญ่บ่หรือว่าขี่รถ อั่น จักรไป
ขี่รถจ้างเนาะ
อืม
อืม เดือนหนึ่งเท่าใดน้องหล้า
เดือนหนึ่งสองแสนห้า
เดือนหนึ่งสองแสนห้าเนาะ
อืมอือๆ
แม่น
โดย
โดย
ก็อาจจะมีไหวเนาะ
ๆ ๆ
เพราะว่าทางเงินเราก็มันก็ สองแสนห้าก็ค่อนข้างหลายเนาะ
คือ
แม่น
แบบรายเดือน
ทางแม่เพิ่น อ่า ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังอยู่บ่
แม่ก็เฮ็ดเวียกประชาชนเนาะ
อื
โดย
ม อือ ๆ โดย ๆ ๆ ได้เงินประมาณเท่าใดน้องหล้า
ก็เฮ็ดแบบว่าบางเทื่อก็แต่ละศีลก็มีแต่หยิบขนมเบ็งซื่อซื่อ
เออ
ได้ศีลเดือนละห้าสิบเจ็ดสิบนี่แหละ
เออ ๆ
โดย
อา โดย ๆ ก็เลยบ่มีเงินพอที่แบบว่าสิไปส่งน้องเรียนให้จบเนาะ
แม่น
โดย
คือทางน้องก็มีความฝันเป็นของตัวเองอยู่บ่น้องหล้า
ก็มีอยู่เนาะ
อืม น้อง อ่า แนวใดความฝันของน้องหล้า
อยากเป็นทหาร
โดย
เออ อยากเป็นทหาร
แม่น
โดย
อา คือมักไปในทางนี้น้องหล้า
ก็แบบเห็นแบบว่า เห็นแบบเป็นทหารก็แบบคือสิคักหั้นนะ แบบมักหั้นนะ
อื มอือ
แบบในจะใน
ๆ ๆ
ในตัวน้องมักทหารเนาะ
แม่น
โดย ๆเออ
โดย <laughs> มักอยู่นะ
คันว่าเป็นแพทย์เป็นหมอบ่มักบ่น้องหล้า
ก็มักเนาะ แบบน้องก็เห็นแบบว่าคนที่เป็นแพทย์นำ
อืม
เป็นทหารนำก็เห็นก็มัก
โดย
โดย
อา เพราะว่าหุ่นน้องออกแนวแพทย์เนาะ
โดย โดย สูงเนาะ
<chuckles> เออ หุ่นน้อยน้อยบางบาง
โดย
อา แต่ว่าก็คันว่ามี มีเงินเนาะ
โดย
อันนี้ก็คือความฝันของน้องเนาะ
แม่น
โดย
อา แต่ก็ตัดสินใจออกมาญ้อนว่าทางแม่ อ่า เงินบ่เพียงพอว่าซั้นซะเนาะ
แม่น
ก็เลยออกมาหาเฮ็ดเวียกงานทำเนาะ
แม่น
โดย โดย
อืม อือ ๆ คือในการไปเฮ็ดเวียกก็ขี่รถไปเองบ่
ไปเฮ็ดเวียกก็แม่ไปส่งไปรับ
โดยโดย
อืมไปส่งไปรับเนาะ
แม่น
โดย ใกล้ ใกล้กันบ่น้องหล้าจากเรือนนี่
ก็ไกลอยู่เนาะ ไกลเติบ
โดย
อืม อือ ๆ ๆ ค่าใช้จ่ายระหว่างทางอีกเนาะ
แม่น ค่าน้ำมันรถอีก หลาย
อืม อือ เดือนหนึ่งได้เฉลี่ยแล้วก็อาจสิ สมมุติว่าเงินเดือนสองล้านก็เหลืออยู่ล้านหนึ่งเนาะน้องหล้า
แม่น
อา
คือตัดออกค่าน้ำมันรถเนาะ
โดย ๆค่าอยู่ค่ากิน
ค่ากินค่า โดย ค่าเข้าห้องน้ำเราก็ต้องได้จ้างเพิ่นเนาะ
<chuckles>
แม่น
อยู่ในตลาด
โดย ๆ คือทางน้องน้ำฝนก็อายุสิบแปดปีเนาะ
แม่น
อ่า อยากลม อ่า อายุสามสิบขึ้นไปเนาะ
โดย
อ่า สามสิบขึ้นไปก็ต้องแน่นอนน้องหล้า เพิ่นก็ต้อง อ่า เคยมีลูกมีเมียเนาะ หรือว่าเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายนี่ลมได้บ่
ได้ ได้เบิดเนาะ
<chuckles>
อืม
เออโดย
อือ
ๆ
ถ้ามันมีลูกติดเดะ ก็ลมได้บ่
ก็ได้เนาะ ขอเพียงจริงจังกับเรา
โดยๆ โดย
อืม โดย ไล่เบิดเนาะ
โดย
แม่น
<chuckles> อา โดย ๆ อา บ่ได้ติบ่ได้อิหยังเนาะ เรื่องพ่อร้างพ่อหม้าย
โดย
อา ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเลย ก็คือมัก อ่า รุ่นอ้ายเนาะ ว่าแล้ว <chuckles> เออ
แม่น
คือแบบว่าบ่ บ่ย้าน อ่า คนเว้าบ่น้องหล้าว่า เออ คือพ่อกับลูกแบบนี้หั้นน่ะ
บ่ บ่ บ่ย้านเนาะ
เออ
<chuckles> โดย
เออ ๆ โดย เราก็ อ่า เรื่องแบบนี้ก็ไผบังคับบ่ได้เนาะ
แม่น
โดย ความรักความมักเนาะ
<chuckles>
แม่น
ห้ามทั้งเราสองคนก็อาจจะ
โดย
<chuckles>
<chuckles>
ห้ามแล้วเพิ่นมีมัก เราก็เออเด้อ เรามักสองคนเนาะ
อืม
แม่น
โดย ๆ อะ มื้อนี้ก็พักเวียกก็บ่ได้ไปทางใดบ่
ก็บ่ ว่ามื้อนี้ว่าสิพาแม่เฒ่าไปนาเนาะ
อืม อืมอือ
อืม
ๆ
ออกไปนานนี่ ออกไปนั่นน่ะ
ออกไป อั่น สอนปลา พาแม่เฒ่าออกไปสอนปลาอยู่นา
อื
อื
ม
ม อือ ๆ โดย ๆ
ไปสอนปลา
แม่น
นาไกลบ่
ก็นาแต่เรือนก็ไกลเติบเนาะ
โดย ๆ
โดย ๆ ๆ ขี่รถหรือย่างน้องหล้า
ขี่รถจักรไป
อืม ทางเจ้าบ่ขับ
แม่น
อืม <chuckles> อา โดย คือแบบว่า อ่า เบิ่งสีผิวของเจ้าก็คือว่ายังเด็กน้อยอยู่เนาะ
โดย <chuckles>
<chuckles> อา คือแสดงว่าดูแลสุขภาพดีตั่วน้องหล้า
แม่น บ่ได้สูบไปหลิ้นทางใดเนาะ
<chuckles> เออ เออ ๆ โดย ๆ อือ ตอนนี้ก็โฟกัสกับเรื่องงานอยู่เนาะ
แม่น
อืมเอางานเป็นหลัก
อ่า ก็เริ่มงานการ เอางานเป็นหลักก่อนเนาะ จักหน่อยเพิ่นสิไล่ออก
แม่น
<chuckles> โดย
<chuckles> บ่คิดแบบว่าอยากลงไปไทยแหน่บ่น้องหล้า
ก็คิดอยู่ แต่ก็บ่มีเงินแบบเฮ็ด สิเฮ็ดบัตรไปหั้นนะ
อืม อือ คันลงไปไทยนี่แม่ให้ลงอยู่บ่
ก็ ก็อยากให้ลงอยู่ คะแนนแบบ อั่น น้องก็ให้ลงไป คันน้องอยากลงไป น้องอยากลงไปอยู่กับหมู่ เพราะว่าหมู่ก็มีอยู่พู้นคนหนึ่ง
อื ม โดย ๆ ๆ อา คันว่ามีเงินเฮ็ดบัตรเนาะ
แม่น
โดย
อา ประมาณเท่าใดน้องหล้าเฮ็ดพาสปอร์ตนี่
ก็ประมาณ น้องได้ยินหมู่น้องเว้าประมาณห้าพัน
อื
อืมด่วน
หรือว่า
ม
บ่
คันด่วนแหละหมื่นหนึ่ง
อา
น้องได้ยินเนาะ
อื
หมู่น้องเว้าจักสิแม่นน้องก็บ่รู้เนาะ
ม โดยๆๆ
โดยๆแต่ข่าวทาง
อา
แต่ข่าวเราเห็นมันประมาณ สามพันห้า เนาะ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ขึ้นบ่
โดย
แม่น
อืม อันนี้ก็บ่แน่เนาะ ก็คือได้ยินหมู่เว้ามาเนาะ แต่ความเป็นจริงก็บ่รู้ว่าสิเท่าใดเนาะน้องหล้า
โดยๆ
แม่น
เราต้องไปถามเพิ่นก่อนเนาะ
อา
เพื่อความแน่ใจของเรา
คันว่าลงไปไทยอยากเฮ็ดงานหยังน้องหล้า
ก็อยากเฮ็ดแบบว่าพวกขายเครื่องเนาะ
อา ขายเครื่อง อา แบบว่าร้านอาหารอิหยังบ่มักบ่น้องหล้า
ก็ มักอยู่เนาะ แต่ว่ามักขายเครื่องหลายกว่า
เออ
โดย โดย
เออ ๆ ๆ คือแบบว่าแบบมักขายเครื่องเนาะ
แม่น
เออ แสดงว่าน้องก็ อ่า เว้าคุยเก่งตั่ว
<laughs>
<laughs> เอิ้นลูกค้าเก่งเดะนี่เนาะ <laughs> เออ
โดย โดย
โดย ๆ ก็ปัจจุบันนี้ก็คือโสดสนิทเลยเนาะ
โดย
แม่น
อ่า อยากมีคนโอ้คนลม คนคุย หรือว่าคนคบหาหั้นแหละเนาะน้องหล้า
แม่น
อา
หรือว่าคู่ชีวิตเนาะ โดย
<laughs> โดยอะ
โดย
ก็โอเคเนาะ มื้อนี้ทางเอื้อยก็ได้มาหา อ่า ก็เป็นเวลาโดนนานเนาะ ก็ได้รู้เรื่องราวต่างต่างก็โดนพอสมควรแล้วก็ขออ่า
โดย ก็เรียกทางผา พาแม่เฒ่าเอาไร่เอานา <chuckles> โดนแหละโดย
อืม โดย ขอขอบมกขอบใจทางน้องน้ำฝนเนาะ ที่ว่าเสียสละเวล่ำเวลามาโอ้มาลมนำเอื้อยเนาะ
โดย โดย
โดยทางเอื้อยกับสาวนกก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อน้องหล้า โดยสบายด
โดยสบายดี
ี